สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสาชาแนลนะคะ อากาศหนาวแล้วนะ FC วันนี้ตื่นเช้ามานะคะ อากาศหนาวนะคะ หมอกลงนะคะ หนาวแล้ว ฝนน่าจะหมดแล้วนะคะ เพราะว่าตื่นเช้ามาวันนี้อากาศหนาวนะ เดี๋ยวหาเสื้อแขนยาวใส่ก่อนนะ หมอกเต็มเลยนะคะ FC นะคะ วันนี้หมอกลงนะคะ โอ้ หมอกจนเปียกพื้นหมดเลยนะคะ นี่ น้ำหมอกย้อยพี่น้อง เพราะว่าอากาศนะคะ หนาวแล้วนะคะ หมอกลงเยอะเลยวันนี้นะคะ นี่อากาศก็หนาวนะคะ หนาวแล้วพี่น้อง ฝนไม่ตกแล้วนะ ก็จะมีแต่หนาวแล้วค่ะ นี่น้ำค้างนะคะ ยอดหญ้านะคะ เปียกนะ เต็มหมดนะคะ ปลายข้าวนะ มีแต่น้ำค้างนะคะ บรรยากาศตอนเช้าๆ FC นะคะ อากาศเย็นสบายนะคะ หนาวหนาว โอ้ ยุง ตอนเช้ายุงเยอะนะคะ เอาเครืออันนี้ตัดออกแล้วก็ขึ้นมาแต่ทางใดอีก พันต้นแก้วมังกรนะ FC เครือเยอะนะคะ ตรงนี้ว่าจะถางมันก็มีเครือไอ้เสาวรสอยู่นะ ก็เลยไม่ได้ถางนะคะ ไก่ป้าสานะ ตื่นเช้ามา โอ้ บรรยากาศตอนเช้าๆ นะ FC อากาศเย็นสบายนะคะ มะม่วงนะ สามฤดูนะคะ ต้นนี้นะ ป้าสาซื้อมาปลูกนะคะ เริ่มโตแล้วนะคะ ต้นโน้น ฟ้าลั่นนะคะ ฟ้าลั่นคือไม่โตเนาะ คืออยู่หม่องเก่า เจาะอยู่หม่องเก่า หรือว่ามันใกล้กอไผ่หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวดึงเครือออก โอ้ย เครือนี่ก็จะแม่นหลาย ถางเท่าไหร่ก็ยังไม่หมดนะคะ นี่อยู่นี่นะ ป้าสายังหาไม่เห็น ไม่รู้เครือมันอยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวมาถางออกนะ ดูมันขึ้นนะ FC พันไปหมดนะ ต้นนี้หมดเรียบร้อยแล้วนะคะ อากาศตอนเช้าๆ FC สดชื่นเย็นสบายนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านหลังบ้านนะคะ ฝั่งสวนยางนะคะ โอ้ ใบเตยป้าสาน่าจะติดแล้ว เนี่ย แตกยอดขึ้นแล้วนะคะ นี่ก็มะพร้าวนะคะ FC อุ้ย ยุง มะพร้าวหนึ่งต้นเนาะ เอามาปลูกไว้นานแล้วนะคะ โอ้ อันนี้ต้นอันนั้นต้นนี้ มะเขือพวงนะคะ โอ้ มะเขือพวงก็มีนี่ ลุงเสือเอามาปลูก เมื่อคืนให้ลุงเสือมาเก็บยอดตำลึงนะ ไปใส่ต้มมาม่านะคะ FC ตรงนี้ก็จะมียอดตำลึงนะ กำลังไต่ขึ้นต้นไม้นะ มะละกอ ต้นนี้ โอ้ น่าจะไม่รอดแล้ว ดูต้นมันเหี่ยวๆ นะ FC โอ้ มันเหี่ยวแล้ว เก็บไปเลยเนาะ มันเหลืองแล้วนะ มะละกอต้นนี้มันเหี่ยวต้นนี้ ต้นมันจะตายด้วยเนี่ย ยังเหลือลูกนี้ เหลืองเหี่ยวนะคะ หมอกลง หมอกลงนะ หมอกนะคะ พาดูรอบบ้านเลย นี่มะละกอต้นนี้ก็แก่แล้ว FC เริ่มเหลืองแล้วนะคะ โอ้ย สะออนลูกเบ้อเร่อเบ้อร่าพุ้นนะ ลูกใหญ่มากๆ เลย เดี๋ยวไปเสียบกา กินกาแฟก่อนนะคะ พา FC มาสูดนะคะ พา FC ไปเลาะนะคะ สูดบรรยากาศนะคะ FC เช้าๆ นะคะ อากาศบริสุทธิ์นะคะ เย็นสบายมากๆ เลยนะคะ นะ อากาศบ้านนอกนะคะ FC นะ อากาศดีมากๆ เลยนะคะ ตอนเช้านะคะ มีหมอกลงนะคะ ต้นดาวกระจาย เดี๋ยวต้องเบียดออกเนาะ มันคลุมต้นโป๊ยเซียนไว้หมด เดี๋ยวโป๊ยเซียนตายอีกนะคะ ให้มันออกดอกนะคะ โอ้ ต้นใหญ่จริงๆ นะ ต้นดาวกระจาย นี่ ข้าวก็ออกรวงแล้วนะคะ ส่วนของป้าสาที่นาทุ่งนู้นก็ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วเนาะ อีก 2 อาทิตย์นะคะ ว่าอีกสัก 2 อาทิตย์ก็จะออกไปเกี่ยวข้าวแล้วนะคะ บรรยากาศนะคะ ตอนเช้านะคะ FC ท้องทุ่งนานะคะ อากาศดีมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสวนยางของเพื่อนบ้านนะคะ FC นะ อยู่ติดกับบ้านป้าสาเลยนะคะ ว่าต้นกล้วยลุงเสือ กล้วยหอมนะคะ FC ต้นนี้นะคะ กล้วยหอมนะคะ เอามาจากบ้านลุงช่างเนาะ มาจากกกอกนะคะ ลุงเสือมาปลูกนานแล้วนะคะ ป๊าด ต้นสูงขนาดนี้ยังไม่ตกปลีเลยนะคะ FC นะ กล้วยหอมมันจะตกปลียากนะคะ ได้ยินคนที่เขาปลูกขายเขาบอกว่ามันจะมีปีละครั้งนะ น่าจะประมาณเดือนไหนไม่รู้นะที่มันตกปลี น่าจะเป็นช่วงดำนานะคะ ถ้าคิดไม่ผิดเนาะ เพราะว่าปีนั้นป้าสาก็ยังได้ไปซื้ออยู่สวนเขาอยู่นะคะ ที่เขามาปลูกขายนะคะ ปลูกส่งโรงงานนะคะ นี่ก็เป็นกล้วยหอมทองนะคะ FC นี่มาจากบ้านลุงช่างเลย มาจากกกอกนะคะ ออกลูกเต็มเลยนะ FC รอบเลยนะคะ เดี๋ยวหลังออกพรรษาจะให้ลุงเสือเอาออกปลูกนะ โอ้ พระอาทิตย์กำลังแดงจึ่งขึ่งแล้วพี่น้อง กำลังจะขึ้นแล้วนะคะ พระอาทิตย์นะคะ ก็พา FC นะคะ ชมบรรยากาศนะคะ รับลมนะคะ ช่วงเช้าๆ นะคะ บริเวณบ้านป้าสานะคะ นี่อากาศจะดีมากๆ เลยนะคะ ทุ่งนาข้าวเขียวขจีนะคะ FC นะ เริ่มที่จะออกเยอะแล้วนะคะ โอ้ย บรรยากาศพี่น้อง ดีมากๆ เลยนะคะ หมอกนะคะวันนี้ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ และก็อย่าลืมช่วยดูคลิปเป็นกำลังใจให้ป้าสาด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ กินกาแฟกันนะคะ นึ่งข้าวก็จะได้ล้างจานนะคะ หลังจากลงคลิปแล้วป้าสาก็จะล้างจานนะคะ ล้างจานรอข้าวสุกนะคะ